เริ่มเลยดีกว่าปะ
Hey, sorry for calling you so late, but uh, would you mind going by the house and do a quick cleanup? I, uh, I made a bit of a mess and I, I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay, thank you.
โทรมาจ้างงานเหรอ โทรบอกให้เราไปทำความสะอาดเหรอใช่ไหมโอ้โห มันมืดอย่างเงี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เดินยังไง ทำไมมันมืดอย่างเงี้ยนี่คืออะไร โอ้แล้วดูเสียงเดินโคตรดังเลย เออ ไปเลยไหม ปะ ไอ้ โอ้ย เสียงเปิดไฟ คลิกเออคลิกคลิกแล้ว โอ้ยทำไมมันเปิดทีละดวงอ่ะ เอ้ย เข้าไม่ได้ เฮ้ย คืออะไรอ่ะไฟมันเป็นระบบแบบ เซ็นเซอร์เหรออ๋อข้างหลังก็ไม่ดับนี่ ทำไมเปิดทีละดวงวะ โอ้โห โอ้โห หายใจไม่ทั่วท้องเลย อะไรอะไร เสียงอะไร ล็อก คีย์ กูก้มมองพื้นตลอดเลยได้ไหม โอ้ย แล้วนี่คือบ้านเกิดเหตุฆาตกรรมเหรอทำไมมันสกปรกแบบเนี้ย โอ้ยเอ้ยนี่อะไร อ๋อ แสงจากโคมไฟเฉยๆโอ้บ้านคือโคตรสกปรกสกปรกอ่ะโอ้ยลิ้นพันแล้ว เก็บไปทีเดียวเลยดิ อืมบ้านโคตรรกเลยมันเกิดอะไรขึ้นวะบ้านหลังเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนต้องเวียนหัวกันมากแน่ๆเลยอะ คือมันให้หยิบได้ทีละชิ้นอะ ไปรีบทำให้เสร็จ ต้องเดินไปใกล้ๆด้วยนะโยนไม่ได้เหรอโยนอะแบบ ขยะแค่นี้เองก็โยนไงโยนลงถังอะ ระแวงระแวง เฮ้ยเสียงอะไรวะ เหมือนใครวิ่งตึงๆอยู่ข้างบน อืม นี่พยายามหันเมาส์แบบช้าสุดๆแล้วนะ หมดยัง หมดแล้วใช่หรือไม่ ต้องทำอะไรต่อ โทรศัพท์ เนี่ยเหมือนมีเสียงคนอยู่ในบ้านกับเรา หมดแล้วนี่ กลับได้แล้วปะ เออ กลับได้แล้วไหม กลับไม่ได้หรอ ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วไง มีตรงไหนอีก หรือมีชั้นสอง Office key เหรอหากุญแจใช่ไหม เพราะมันไม่มี เอ้ยห้องนี้ไง อ๋อห้องนี้เข้าได้ว้าย โอ้ เนี่ยมันเหมือน โอ้โหไม่มีถังขยะอ๋อ แล้วนี่ไง office key เดี๋ยวแล้วนี่คือแบบ เราหยิบหลายชิ้นไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย พุ่งดิครับ ไปไหนไปไหน มนุษย์ต่างดาวเหรอ แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม ไม่ใช่ไม่ใช่ผีนะผี เฮ้ยจ๊ะไม่มี จ๊ะเอ๋ อ่ะโอ้โห ค่อยๆหัน โอ้เสียง อุ้ยเดินมาอีกแน่เลย อ่ะตัวนี้ยังไม่ถู ก็ตั้งหลักตรงนี้หน่อย จ๊ะจ๊ะเอ้ย หมดยังห้องนี้ เราเก็บกุญแจตรงนี้ไปแล้ว Bedroom key ต้องหากุญแจอีกแล้วเหรอ ที่เราได้กุญแจแล้ว กุญแจห้องนี้ อือหือ อือหือ มันเกิดอะไรขึ้นที่บ้านนี้วะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่ทันอ่ะ อีกรอบได้ไหมเมื่อกี้อะไรนะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ ตรงนั้นอ่ะ คืออะไร เนี่ยเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ เหมือนเห็นอะไรแวบๆตรงนี้ อ่ะนี่ไงกุญแจ โดนไหม โดนไหม อึด อึบ ไม่โดน อึบ อึด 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 อันนี้กุญแจห้องไหนนะ ไป ไป ค้างคาวเนี่ย ห้องสุดท้ายใช่ไหม ห้องนี้น่าจะโดนหนัก นี่ไง มันยืนอยู่นี่ไง ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ว่ะรูปปั้น คือบทสรุปของเกมนี้คือเราจะจะตุยปะ ชื่อไม่อยากเล่นแล้ววะ <laughs> เห็นมันดูค้างคาวเมื่อกี้เข้าไปไม่อยากเล่นแล้วอะ แล้วถังขยะห้องนี้มันอยู่ไหนอะ เอ้ย เมื่อกี้เงาอะไร อ๋อ นั่นไงถังขยะ คิดว่าต้องเดินออกไปข้างนอก ทำไมห้องนั้นถึงโดนตู้บังไว้อะ ตอนเราเดินเข้ามา ถูกบังไว้ปะ ฮ่า ระแวงทุกฝีก้าว โอ้ยชิ้นสุดท้ายตรงเตียงเนี่ย อุ้ย เอ้ย เห็นว่ามันมีเงา อ๋อเงากูเอง แล้วไงอีก อือ เสร็จแล้วดิ โอ้ยมันมีเลือดเนี่ยที่พื้น ให้กูตั้งหลักก่อน นั่นไง อืม เสียงดนตรีมันแย่มากอ่ะ เดินออกไปกูตายแน่เลย เอ้า เอ้า เดินหลงเอง เอ้ย
Well, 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 glad to know I could count on you to get the job done. Oh, wait, you didn't! You made me look like a fool. Thanks a lot. Oh, and also, you're fired.
หมายความว่าไง จบแล้วเหรอ อันนี้คือเราไม่ตายใช่ไหมแล้วเราก็ได้กลับบ้าน สำหรับเกมนี้นะก็เป็นเกมผีแบบสั้นๆที่แบบว่าเรารับบทเป็นคนทำความสะอาดใช่ไหมแล้วก็เจอเรื่องแปลกๆเอ่อความน่ากลัวเนี่ย ความมืดแล้วก็เสียงซาวเนี่ยมันทำให้กลัว แต่ผีเนี่ยน่ากลัวไหมผีไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะเอออารมณ์เหมือนเหมือนเหมือนค้างคาวอะไรเงี้ย ผีไม่ค่อยน่ากลัวแต่ว่าฉากแบบว่า jump scare ก็ก็สะดุ้งอยู่ ก็หลุดไปหลายคำเหมือนกัน เฮ้ย เอ้ย โอเคสำหรับเกมนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะคะ บ๊ายบาย